เวลาในร้านอาหารหรือภัตตาคารดังร้านใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำไมเขาทำอาหารออกมาแล้วเงางามเนี่ยมันเพราะอะไรวันนี้เฮียป๊อกจะมาสอนวิธีทำเทคนิคเลยในร้านอาหารส่วนใหญ่เลยนะ ทำไมเวลาเขาผัดออกมาแล้วเนี่ยผักเขาเงาสวยกุ้งเงาปลาหมึกเงาเป็นมันน่ากินจังเขาผัดยังไงเขาลวกยังไงเดี๋ยวเฮียป๊อกจะทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลย ง่ายๆนิดเดียว <laughs> แล้วเดี๋ยวผัดออกมาจะเมาเหมือนในภัตตาคารเป๊ะ ปกติเราที่อยู่ที่บ้านเราทำที่บ้านเนี่ยเราก็จะ ผัดกันสดๆเลยใช่ไหมแต่เวลาเทคนิคของร้านอาหารเนี่ยเขาจะลวกในน้ำมัน เพื่อเพิ่มความเงางาม น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้ว เราเทสดูก่อน อ่าเนี่ยน้ำมันร้อนแล้วลองกระเด็นไหมกระเด็นกระเด็น เนี่ยเพื่อใส่ลงไปเลย น้ำมันร้อนๆแล้วใส่ไปเลย ใส่แล้วเอาขึ้นได้เลยนะ เพราะกุ้งปลาหมึกเนี่ยมันโดนความร้อนปุ๊บมันสุกแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่า เนี่ย ง่ายไหม <laughs> ใส่แล้วขึ้นเลยเห็นไหมนะมันสุกเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันสุกแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันสุกอยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง อันนี้อีก ผักเหมือนกันนะเขาก็ลวกในน้ำมันนะครับเฮียป๊อกจะบอกให้เทคนิคของเขาเนี่ยจะมีผักบางชนิดที่เขาจะไม่ลวกในน้ำมันก็คือพวกผักกาดขาวพวกเนี้ย เพราะว่าพวกนี้เวลาผักเขามันจะอมน้ำมันเอาไว้ อย่างบรอกโคลียอดข้าวโพดนะผักแข็งๆคะน้าอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะลวกในน้ำมัน เนี่ยเดี๋ยวป๊อกจะมาลวกให้ดู นะเวลาลวกเนี่ยก็คือให้เขาสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผักก็เหมือนกันมันโดนความร้อนปุ๊บมันก็สุกแล้วผักมันสุกง่าย เนี่ยพอลงไปพักเดียวเอง ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะประมาณสักยี่สิบวิ เขาก็จะเอาขึ้นแล้ว คือให้มันสุกอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะเพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดต่อ เนี่ยคือเทคนิคในร้านอาหารนะเทคนิคที่เขาทำแล้วไงผัดอาหารอาหารผัดออกมาแล้วทำไมสวยเนี่ยแล้วผักเขาเขียวตลอดเวลา กินไม่หมดห่อกลับบ้านยังไปเขียวต่อถึงที่บ้านเลยนะจะไม่มีการเหลืองเลย จะไม่เหลืองแล้วไม่เหี่ยวด้วยเนี่ย นี่ แค่นี้เองเทคนิคง่ายๆ เห็นไหมเนี่ยลองดูนะ ผักก็จะเงาเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เพราะมันโดนน้ำมันเคลือบไง ตอนนี้มันสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะให้ดูตรงกลางนี้อ่ะดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ยังเป็นเหมือนเป็นไตนิดๆมันยังสุกไม่ถึงมันยังขาวอยู่ไง ใช่ไหมถ้ามันสุกมันจะใสเหมือนตรงขอบขอบข้างๆที่เห็น เขียวทั้งวันทั้งคืนเอางี้ดีกว่า <laughs> วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ